ยา แมลงปีศาจ มิ้นเกลียดแมลงเฮ้ย
เยอะ
ยา ไงเป็นไง
โอ้โห
จับไหมล่ะ
สุดยอดเลยทำได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโล่งอกนึกว่าจะถูกแมลงปีศาจรุมต่อยซะแล้ว
นี่แค่เบาๆนะพวกเจ้ายังต้องเจออะไรอีกเยอะ
โถ่เอ้ยเจ้าพวกปีศาจด่าหน้ากันเข้ามาเลยไม่กลัวอยู่แล้วจริงไหมพวกเรา
เฮ้ยนั่นไงพูดจบปุ๊บก็เจอดีปั๊บเลยเห็นไหมล่ะ
อุ้ยไม่น่าไปท้าเลยเร่
จะเอาก็ไม่รู้นี่นาว่าจะมาเร็วขนาดนี้
พวกเราปลดผนึก
ผนึกเพลิงพิโรธ
พลังมังกรริวจิเรด
พลังมังกรริวจิบลู
พลังมังกรริวจิกรีน
พลังมังกรริวจิเยลโล่
พลังมังกรริวจิพิง
ความอยู่รอดของทุกคนบนโลกอยู่ในมือพวกเจ้าแล้วริวจิไฟสู้ให้เต็มที่ให้สมกับที่ได้รับพลังจากท่านเทพมังกรทองล่ะ
แย่แล้วรีบออกไปจากที่นี่เถอะไม่งั้นถูกหินทับตายแน่
แล้วจะออกไปยังไงล่ะไม่มีทางออกเลยสักทาง
ปรมาจารย์กำลังจะปล่อยพลังมังกร5สี
เฮีย
เฮ้ยรีบกระโดดออกไปเร็วเข้า
เฮ้ย
โอ้ยเกือบไม่ทันแน่ปลอดภัยกันใช่ไหมทุกคน
แล้วดราโก้กับท่านปรมาจารย์หายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่นะหรือว่าจะถูกหินทับไปแล้ว
ไม่จริงอะดราโก้กับท่านปรมาจารย์ต้องไม่ตาย
อย่าเพิ่งตีโพยตีพายเลยนะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เจอกันอีกจนได้นะริวจิไฟ
แม่ทัพ
ไบซัน <laughs> คราวนี้ข้าไม่ปล่อยให้พวกเจ้ารอดกลับไปได้แน่ๆจงตายอยู่ที่นี่ซะเถอะสมุนปีศาจกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก
ท่านแม่ทัพไบซัน
<laughs> เห็นแล้วสะใจจริงๆคราวนี้ถึงตาข้าได้แก้แค้นสักทีละช็อตพวกมันไปเรื่อยๆอย่าหยุด <laughs>
ขืนปล่อยไว้พวกเราตายแน่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เฮ้ยนี่ถ้าหายตัวได้คงรอดไปแล้วอ่ะ
โอ้จริงสิมินมีพลังวาร์ปนี่
แต่จะพาหายตัวไปได้หมดหรือเปล่ามิ้นไม่แน่ใจนะจะลองดูแล้วกัน โอ๊ย ริวจิพิงค์วาร์ป
พวกมันหายไปได้ยังไงเนี่ย
พวกเราอยู่นี่ย่ะ เป็นยังไงคะพี่ๆฝีมือมิ้นเจ๋งหรือเปล่า
ตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมาก็เพิ่งเห็นทำตัวเป็นประโยชน์ที่สุดก็วันนี้แหละ
หมายความว่ายังไงเนี่ยชะ
น้อยสมุนปีศาจยืนเซ่ออะไรกันอยู่เล่าข้าไปจัดการพวกมันซิ
ฮูลาฮูป Demon Ring ยา หุ่นฉัน slender อยู่แล้วไม่ต้องส่งฮูลาฮูปมาให้เล่นหรอกย่า นี่นะพลังพฤกษาพริ้วไหวริวจิพิง ไม่จริงแกทำลายฮูลาฮูปของข้าได้ยังไงเจ้าปีศาจแกก็ต้องถูกทำลายด้วยเหมือนกันดราก้อนสแมชเชอร์
เฮ้ยฟูฟู
โอ้ย นี่ปีศาจสเปรย์จำไม่ได้แล้วเหรอว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ยเพื่อนอะไรจำไม่ได้ข้าไม่เคยมีเพื่อนซะหน่อย
พูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก นี่นะดราก้อนสแมชเชอร์
อาจารย์อาจารย์
สายไหมพิฆาตย่า
เฮ้ยดราก้อนเซเบอร์
เฮ้ยตายซะเถอะ
เคโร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 แผลบแผลบแผลบ
คราวนี้ข้าจะต้องเอาชนะพวกแกให้ได้ โอ้ย
สมน้ำหน้า เอาล่ะ จัดการมันเลยดีกว่า
ได้เลย Double Dragon Smasher
เฮ้ยข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ เย้
พวกเราประสานพลังมังกรทั้งห้าพลังมังกรริวจิเรด
พลังมังกรริวจิเยลโล่
พลังมังกรริวจิบลู
พลังมังกรริวจิกรีน
พลังมังกรริวจิพิงค์